ชูโก เอฟ
ตอนนี้เราก็จะเข้าเซิร์ฟวี
อ๋อเร็ว ไอ้ที่อะไรเนี่ยที่อะไรเนี่ยใครเนี่ย
ไป มาเล่นอยู่กัน3คน
ผมจะฟาร์มเงิน
เขาจะมาฟาร์มเงินแบบนี้
ฟักอยู่
ไม่กดเองอ่ะ
ก็มันกดไม่ติด
เดี๋ยวฟาร์มเงินให้
เน็ตจัด
เขามีเงินตั้ง900 บาทไม่รู้ว่าเอาไปซื้ออะไรได้มั้ง
เอาไปซื้อหิน เยี่ยมยอด
มาดิพี่จะคามือให้ดู อยากฟาร์มเงินกันใช่ไหม
ฮะ
อ้าวเอา
พี่ตีไหมพี่เดี๋ยวพี่ตาย
อะไร
อ้าวไม่ตายเอาตายได้ไงกดไปแล้วอ่ะกดไม่ติดอีก
เอาตรง
ขอสักหมัด
ไอ้เม่เราจะช่วยอยู่
ไอ้เหี้ย
พี่ก็ต้องการฟาร์มตังค์เหมือนกันนะ ตังค์ที่เหลือ35เนี่ย
กด กูเหลือ6 บาท
เราเป็นคนที่มีตังค์เยอะที่สุดในนี้
กูเหลือ6 บาทเนี่ย
เออแต่ว่าฟาร์มให้ยูเถอะเดี๋ยวพี่ไปฟาร์มกับเจไดเอา
โยโยเต ดีดีดี
เอ้ย
อายุดี ลาก่อน
โอ้ยเหี้ยไม่ได้ตังค์แค่6-8
ไอ้ไม่ตาย
บาทเอง
<laughs>
แม่งตีค่าพี่มีได้8 บาท ค่าไปแค่10 บาท
พี่อยากตีต่อโต้กับอาแปง
รู้สึกว่ายิ่งตีนานมันก็จะยิ่งได้ตังค์เยอะขึ้นวะ
ใช่
ไม่รู้ดิ
ไม่
แต่ยูจะตีไม่ทันเรา
ตีสัก3 รอบพอมั้ง
ตีกับแป้งได้6ตีกับแป้งได้4 บาท
ไอ้มีลองหนเลย
อ้าวไอ้แป้ง ไอ้เหี้ย
คือไปกดลองหนไม่ได้
ไอ้ซ่า เอามันกูได้ตังค์ได้ไง กูได้ตังค์ได้ไง
เอา อยู่ฆ่าตัวเองไง
ฆ่าตัวเองไงฆ่าตัวเองก็ได้เงิน
เอา ไหม เอาให้
เอาไหมเอาไหมเยอะ
ลองหนแล้วก็ฆ่าตัวเองแล้วก็จะได้เงินไหมเอาไหม
เอาเยอะ
ไม่เอา
ไม่มันตีต่อโต้สองทีนะก็จะได้เงินเยอะหน่อยนะ เอาเป้าเอาเป้า
เอาเปล่าไอ้น้อง
ไม่รู้
ไอ้หนู เอา ปะคำนี้ ยูชนะแน่นอน
เอ๊ะได้แล้ว
ยังไม่รู้ว่าพี่เท่าไหร่ไม่รู้อะ
เอมอกาบูกูบายโย กูบายโอ
เดี๋ยวพี่ได้เงินได้ไง43 บาท มาจากไหน
ก็มันไม่อยู่อันดับ2ไงมันไม่อยู่คนที่2มันก็เลยได้เงิน
อะไรต้องข่าวไป
มารวมกันมือฆ่ากันไปกัน
ผู้ใดแล้ววะ
ขบุย
เขาจะเลยมีสิทธิ์ไหมคะเขาจะเลยมีสิทธิ์ไหมคะมีงานให้ทำไหมคะ
โอ้ย
ไอ้เหี้ย
ป่าลิญญาไม่มี
พี่ล้างแค้นแล้ว
แต่นี่ไหมล่ะคะ
เอาไอ้สัตว์ตังกูไม่บวก ใครอ๋อ
What the fuck is that มามี่เลขผมสวยมากเลย99
โอ้ยดูเลขดิ
I am 99ไง
ไหนวะ
เลขยังสวยเลย
เก้า แก ถ้าอยากสวยเลยอ่ะ
9999
คุณต้องให้ผมคายไม่งั้นคุณจะไม่เป็นเลขมงคล
ผมคือสิริมงคล คง
เออสวย
What the fuck is that เมียนไก่
เอ๊
เฮ้
ะ
ยผู้ใดแล้ววะ
อ้าวเงินพี่ไม่เพิ่ม
คุณได้แล้ววะ
ไม่รู้เลย
คนจะมีสิทธิ์ไหมคะคนจะมีสิทธิ์ไหมคะ
มันไม่ใช่ค้อนโพเดียม ค้อนที่ทำจากถัง ใช้ค้อนที่ทำจากถังผมจะใช้อาวุธจากกาก
หายตัวไหนวะ หายตัว800เลยเหรอ
ใช่
ไอ้เหี้ยโคตรแข็ง อ้าวตีไม่ติดอ่ะ
ผมจะใช้ค้อนฟาด ผู้ใดแล้วว่า คนจะมีสิทธิ์ไหมคะ
ไปกดอัดคลิปอยู่ปะ
โอ้ยเหี้ยแม่งไอ้สัตว์ใช้ดาบรถตัวนี้เหรออยากได้ปืนลากหัวปะ
คนจะมีสิทธิ์ไหมคะ
เป็นล้างหัวเลย
คนจะมีสิทธิ์ไหมคะมีงานไหนทำไหมคะ
เนี่ยปืนไรเฟิล
ป่าริญญาไม่มี
แต่อันนี้มันกลายมาอันนี้กลายมาอยู่สีแดงแล้วเหรอ
แต่มีหมอยนะคะ เหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้ดาบที่พี่ได้มาสีชมพู
มีกันสองคน
เอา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 เข้าทำไม
แล้วพี่ไม่ได้เงิน
อายุ ยูฆ่าตัวเอง
พี่ไม่ได้ เงินเลย
fuck you
ได้แต่การฆ่ามาไปเนี่ย
อ่ะได้เดี๋ยวอ่ะดูมีตังค์เท่าไหร่แล้วตอนนี้
55 บาท
โอ้25
พี่มี67 บาท
สงสาร
ของขวัญ
สงสาร ผม
ไอ้เหี้ย
จะใช้ skill เริ่มต้นที่ up max มาแล้ว
ได้1.05 เหรียญไอ้เหี้ย
ผมจะไม่ใช้ skill ล่องหน โดยไม่จำเป็น
มีตีไหม
คนจะมีสิทธิ์ไหมคะ
เอ๊ะ
คนจะมีสิทธิ์ไหมคะ
63 เหรียญแล้ว
มีงานไหนทำไหมคะ
ปริญญาไม่มีแต่มีหมอยนะคะแต่มีผี
ปริญญาไม่มีแต่
ฮะ
นะคะ
ไม่มีพรุ่งนี้ผมก็จะได้ดาบอนิเมะแล้ว
อนิเมะดีไซน์
ดูตรงไหนอะแบง
อยากหมุนว่า
ตรงปฏิทินอะ
ปฏิทิน
บางปะออนอีก34 นาทีนะ ออนอีก35 นาทีเพื่อพี่
นี่อาจจะเป็นคลิปที่ถ่ายนานที่สุด
อ๋อแล้วมาตีใส่กูทำไมเหี้ยอะไรเนี่ย
ก็มันจะตีไปหาแฟนมันไม่โดนเนี่ย
ในรอบปี
ไอ้สัส
คนจะมีสิทธิ์ไหมคะคนจะมีสิทธิ์ไหมคะมีงานให้ทำไหมคะ
แต่ไอ้ดาบนี้มันเปลี่ยนมาอยู่สีแดงแล้วเหรอ
ป่านี้ ฮะ
ดาบเนี่ย
ดาบอะไร ผมใช้ดาบแดงมันดีกว่า ใช้ดาบที่สวยที่สุดที่ผมเจอ
มีดาบแดงด้วยเหรอ
พี่ก็มี
ผมมีอยู่3ดาบอะ
เอากดหายตัวไม่ได้
คนจะเลยมีสิทธิ์ไหมคะ คนจะเลยมีสิทธิ์ไหมคะ
แม่
มีงานให้ทำไหมคะ
ปล่อยตายดิไอ้แป้ง
ปาลิงานนี้
เอาใครกดทีมา
อยู่มั้ง ช่างเถอะ
กดทีคืออะไร
ทีม
พีมซูพรีมผมกด4ทีมาเลย
อีกดคลาสสิกดี
ไม่รู้แต่ยังไงคะคลาสสิกมันก็อาจจะได้ก็ได้ คลาสสิก
มีอยู่ 63 บาทเองอ่ะ มาใส่ผมอีกแล้ว
อยู่ได้เงินปะ
ไม่ได้เงิน
ถ้าตัวเองก็ต้องได้เงินดิ
ดูค่าตัวเอง
ผมไม่ได้เงิน
ผมเป็นคนที่เล่นแบบนี้เท่มากเลย
ผมไม่ได้เงินสักบาทเลยเนี่ย
มีดาบแบบพี่ไหมล่ะเนี่ยดาบเนี่ย
โอ้
ไม่มี
ยอย่าเชียร์หลาย อยากได้แต่ไม่มีตังค์
ยุต่อไปก็เอาไอ้รหัสโค้ดให้วายุดิมันจะได้ดาบอันหนึ่ง ดาบแดงแต่ว่ามันไม่ค่อยสวย
ไอ้ดาบนั้นมันใช้ไม่ได้แล้ว สุพีม
ที่จริงรู้ถ้ากดเตียกดที่หน้าจอก็ได้ เออรู้แล้ว
ที
เฮ้ยโค้ดรหัสอะไรอะอยากได้โค้ด เอาโค้ดมาดิ
ไอ้โค้ดดาบนี้มันใช้ไม่ได้แล้วนะบะหมี่
ปล่อยมันกูตีน่ะปล่อยกูปล่อยไอ้แปง ไอ้สัส
มันก็เลยมีสิทธิ์ไหมคะ
เอ๊ะ
มันก็เลยมีสิทธิ์ไหมคะ
ไม่เงินเท่าไหร่แหละ
มีงานให้ทำไหมคะ
97 บาท เอามาสุ่มดาบดีกว่า
967 สมดาบเหรอ
อยู่ไม่เลยเดี๋ยวพี่ฟาร์มตังอีกนานพี่จะว่าพี่จะเอา
เหี้ยอะไรเนี่ย
เรื่องดาบพี่ยังไม่เอาอ่ะไม่รู้ว่าทำไมเอาไปทำไมดีกว่า
แต่พี่อะไรเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ดีโอ้ 2,000นี่หว่า
มันมีดาบที่ได้
ดาบมีอยู่อีเช้า ผมจะสู้กับปะเมียง
ผมได้ดาบใหญ่แล้ว
นี่
มาตีตี โปพี่ไม่เล่นโป
ไม่
โอ้
เขาเรียกว่าทักษะ
ไม่บอก พี่บอกว่าเล่นกลางนะ
อะไร
ในคอมมันมีเล่นอย่างเก่งเลย
ไม่รู้ เอ๊ถ้ายุไปกรุงเทพแล้วยุมากับพี่อ่ะพี่จะเล่นในคอมไม่ดูว่าพี่โหดกว่านี้เยอะ
ไอ้แป้สุ่มได้ดาบอย่างดีเลยดาบไลเซเบอร์นะ
ไอ้สัส
ตี
อุ้ยใครกดทีมาอีกแล้วโดนลุม
ไอ้แป้ง ไอ้สัส
ผมสู้ ความบอกทั้งทีม
สวย
ไอ้เหี้ยสีน้ำเงินชนะอีกแล้ว
สวัสดี
โอ้ baby coming soon เพราะว่าผมใช้ skin
อยากได้ดาบสวยๆบ้าง
ฮะ จริงดิ
แบงค์โค้ดเงินน่ะหมดอายุไปยัง
น่าจะหมดมั้งแนะนำนะถ้าจะได้เงินอ่ะถึงจะเข้าสมัครกลุ่มมันก็ได้แค่52 บาทแล้วก็ใส่ไปเถอะ เอาบามี่
อะไรอีกนะ
ให้ตัวหาที่แตกอีหยังวะ
ไม่ได้เงินสักบาทอีกแล้วว่ะ
นี่
จะไม่เล่นแม่งแล้ว
เอา
อะไร
บามี่ เตะบามี่ออกจากเซิร์ฟเลย
เอาเลย ทำการเลยแบง
เตะเป็นเหรอ
ไม่เป็น มันไม่มีให้เตะด้วยซ้ำ ผมจะกด report บะมี่
ดีไปสิ
นี่อะไรเนี่ยแบบโอ๊ยโทรศัพท์เชี่ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์
เออ
โทรศัพท์กูเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
เอาอยู่
ตีก็ตีไม่ติดเลยฮะ เกมนี้อ่ะ
เกม
สัตว์
กูเป็นไร
เป็นคุย
โทษที่ยุ่ง
ดาบนั่นไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรเลยไม่มี skill ดีๆใช้อ่ะ
ดูตี
เอา
skill กระโดด ถ้าใช้300 บาท
วิ่งตายแม่ง คืออะไรเนี่ย คือเหี้ย
ถ้าครบเวลาสามารถหมุนได้
หนักหมุนอยู่
เดี๋ยว on air ให้
เฟทูเบอร์ไง
เพื่อทูเปอร์มาคำหน่อย มาคำหน่อยมาคำหน่อย
เอาแล้วมาตีใส่ผมอีกแล้ววะน่า
ก็มันหันไปอีกฝั่งหนึ่งไม่ได
น่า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 ตีไป
้ ก็มันหันไปอีกฝั่งหนึ่งไม่ได้
ตี
อะ ผมควรทำยังไงกับที่นี่ดี
คือลองหันไปอีกฝั่งหนึ่งดิ มันไม่ยอมไปเนาะ
ฟักยู พวกผมไปที่อื่นดีกว่า คุยอยู่ตรงนี้เลย นี่อาจจะเป็นคลิปที่ถ่ายนานที่สุดในโลก
ดี
ดูเตอร์ ไม่ตีละบังคับหน่อย เอาซูพรีม
อีกแล้ว
มึงทำยัง
โทรศัพท์เหี้ย
อยู่ให้เล่นให้ไหม
ตีไม่เจ็บ
ให้เล่ ได้ไหม
ไม่ยิน
ฮะ
ไม่ได้ยินที่พูด
ให้เล่นให้ไหม
เอา
มา
พี่
แจกอย่างแล้วว่าเนี่ย กดเรือหาที่แจกอย่าง
ที่หนึ่ง โอ๊ต โอ้ skill ใช้ยังไงอ่ะ
มา
ไม่
จะรู้เอาเอง อุ้ย นี่กระโดด กระโดด นี่ก็ หนีบอลหนีบอล อันนี้มีเงินเท่าไหร่แล้ว
48 บาท
48
ที่มี192 บาท อ้าวทำอะไรกัน
สุดยอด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  มานี่สุดยอดคำหน่อย คำหน่อย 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 ดูความตายของบะมี่ดีกว่า
หัวพี่ยังอยู่ข้างบนอยู่เลยยุ หัวพี่ยังอยู่ข้างบนอยู่เลย
ยู ได้เงินเท่าไหร่แล้ว อย่างน้อยก็52 บาท
skill ที่จะใช้คือ skill วิ่งเร็วกดแล้วมันจะพุ่ง ก็ skill เริ่มต้นเนาะ
พุ่งตี
กระโดดไว้ค่ะ
พุ่งตีไอ้น้อง พุ่งตี สุพรีม
น่าใช้ skill ก็ใช้ไม่ดิสัตว์
สุพรีม
แต่พุ่งจริงมันก็ใช้ไม่ได้ดิเวลาจะใช้เนี่ยต้องสับเชี่ย
สุพรีม
แล้ว
สุพรีมเบบี้ คัมมี่
นี่เกมมืดแล้ว มีบอลแล้วก็หายไป
สุพรีมอันนี้ก็ตาเซ อินมาปะฟุกยูฟุกยู ปิดคลิปเลยไหมมาทำหน่อย ลาเพียงเท่านี้แล้วกัน